นะจากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ครบสิบสองราศีนะเด่นๆก็จะมีเป็นเอ่อ Wheel of Fortune วันพฤหัสนะ Hierophant ราศีพฤษภนะ Justice คือตุลนั่นเองนะจากหน้าไพ่นะ Page of Cups เลยนะก็คนนี้น่าจะเด็กกว่าคุณนะมีความเป็น เอ่อเขารู้สึกนะว่าอยากให้ความยุติธรรมหรืออยากจะนะชัดเจนตัดสินใจอยู่นะแต่ว่าก็เหมือนกับว่ายังไม่พร้อมนะกำลังวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะสามเหรียญนี่คือยังคิดที่จะวนเวียนกลับมานะหนึ่งถ้วยก็ยังอยากจะมามอบนะอยากจะมาเริ่มใหม่หรืออาจจะมีข่าวดีมีอะไรก็ได้นะแต่ทีนี้มันมีห้าดาบนะเหมือนกับว่าเคยมีปากเสียงมีประเด็นกันแล้วก็ถอดใจถอยหลังยอมแพ้ไปแล้วนะน่าจะเป็นคนเก่าที่เขายังรู้สึกดีอยู่นะอยากมาขอเริ่มต้นใหม่นะหรือว่าอยากมาสานสัมพันธ์ใหม่นะ Page of Cups เป็นไพ่ง้อขอโทษได้นะสามเหรียญวางแผนอยู่เลยนะแต่ห้าดาบก็เหมือนกับว่ามันจบไปแล้วนะก็ถอดใจอยู่นะแต่ว่าในใจยังวนเวียนยังนึกถึงอยู่นะสามเหรียญยังคิดที่จะวนกลับมาหรือคิดอยู่นะว่ามีหนทางไหนที่จะเชื่อมให้เขาได้เอ่อกลับมาดีกับคุณนะ Hierophant ก็เป็นลักษณะของไพ่สำนึกผิดนะหรือว่าเป็นไพ่คู่บุญคู่แต่งงานหรือเป็นคู่กรรมก็ได้นะนี่ก็เป็นไพ่คู่ที่เขารู้สึกว่าจริงจังเขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่เขานะเนี่ยมันเป็น Destiny นะ Justice รู้สึกว่าคุณเนี่ยตอบโจทย์และเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วนะเป็น Wheel of Fortune ด้วยนะ Wheel of Fortune กับ Hierophant ถ้าขึ้นมานี่แปลว่าเป็นคู่จริงๆเลยนะเนี่ยถ้าไม่ใช่คู่บุญก็คู่กรรมนะห้าไม้นะเขาอ่าอ่า The World ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าไม้นะนี่เป็น The World นะนี่ห้าไม้ The World เนี่ยก็คือวันเสาร์นะเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงวันเสาร์นะก็วันเสาร์ The World นะก็น่าจะเป็นอะไรที่คนเก่าจบไปแล้วนั่นเองนะจบแล้วก็วน move on เป็นวงกลมได้นะหรือว่าเป็นคนต่างแดนต่างชาติได้นะ The World เป็นการติดต่อสื่อสารออนไลน์นะโลกลูกกลมๆแล้วก็อาจจะวนกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะเป็นคนเก่าที่เคย move on ไปแล้วนะคุณยังมีผลมีอิทธิพลต่อใจนะเขายังรู้สึกนึกถึงคิดถึงในช่วงที่มีคุณอยู่นะอบอุ่นใจดีหรือว่าเออเขารู้สึกคุณดีกับเขานะแต่ว่าเขาถอดใจยอมแพ้ด้วยความมีอีโก้แล้วก็ดื้อดึงของเขานะความขี้หึงหึงหวงหรือว่าความที่เรียกว่าปากอาจจะเขาพูดจาอะไรไม่ดีกับคุณไปแล้วนะก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่ามันศักดิ์ศรีอีโก้นะถอนคำยากนะเขาอาจจะพูดจาไม่ดีกับคุณหรือทะเลาะมีปากเสียงหรือไล่หรือประชดประชันหรือเปล่าแล้วก็ถอดใจยอมแพ้นะยังถือดาบอยู่นะอาจจะหมายถึงยังคงส่องคุณอยู่ก็ได้นะห้าไม้นะเคย move on เขารู้สึกว่าอาจจะนะมีความขัดแย้งหรือเปล่านะกลัวว่าเดี๋ยวจะวุ่นวายนะถ้ากลับมาไม่แน่ใจนะคือ move on ไปแล้วนะพยายาม move on แต่ในใจก็ยังตีกับตัวเองนะห้าไม้คือวาวุ่นนะก็ กลัวว่าจะมาขัดแย้งอีกหรือเปล่าด้วยนะ แต่ใจหนึ่งก็อยากวนกลับมานะ เขาอาจจะรอจังหวะโชคชะตานะ ก็มี Wheel of Fortune ขึ้นมานะ เป็นไพ่คู่อยู่เลยนะ เป็น Destiny นะ ก็เรียกว่า อันนี้ก็คือคนที่มีประเด็นคนเก่าไปแล้ว เช่นกันนะ แต่นี้เป็นคนไกลต่างชาติต่างแดนนะ เพราะว่าเป็น The World สิ้นสุดจบไปแล้วนะ อาจจะมีการวนกลับมาอีกนะ เพราะมันขยายด้วย Wheel of Fortune นั่นเองนะ ก็คือ move on เป็นวงกลมนะ ก็ความมีอีโก้ของเขานะอาจจะปากเสียนะ ไล่คุณไปหรือเปล่า ก็เลยเหมือนว่าถ้าไปตื้อไปง้อนะ ก็คิดอยู่ว่าวางแผนทำยังไงที่ให้มันไม่เสียหน้าเขานะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกนะค่อนข้างว้าวุ่นแล้วก็รู้สึกถึงอยู่เลยนะ แต่ใจหนึ่งก็เหมือนอยากจะยอมแพ้นะ เพราะปากตัวเองนั่นเองนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ